สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวพี่ไอด้าจะพามาดูแชมพูม่วงในตำนานของเรานะครับ เดี๋ยวพี่ไอด้าจะทำการสาธิตนะครับ ปอยผมของเราจะมีความสว่างอยู่ที่ระดับ แปดถึงเก้า นะครับ และเดี๋ยวเรามาดูว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบไหน เวลาสระผมปกตินะครับ ดังในคลิปวิดีโอนี้เลย เราแช่สีผมลงไปนะครับ ในถ้วยนะครับ ไม่เกิน ห้า นาที สีผมก็จะค่อยๆติด แต่ถ้าคุณลูกค้าสระผมเองที่บ้านนะครับ แนะนำให้ชโลมแชมพูลงบนเส้นผมให้ทั่วนะครับ คนไหนผมหนาเราก็ใส่ปริมาณที่เยอะหน่อย คนไหนที่ผมบาง เราก็ใส่ปริมาณที่น้อยขึ้นมาอีกนิดนึง หรือว่าจะผสมกับน้ำก็ได้นะครับ ใส่ขวดแล้วก็เขย่าเขย่าและชโลมบนเส้นผม แต่ว่าสระครั้งหนึ่งเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้แชมพูเยอะหน่อย ถ้าคุณสระไม่เพียงพอนะครับ หมายถึงว่าใช้แชมพูไม่เพียงพอ สีผมก็จะกลับมาเป็นสีเหลือง แต่ถ้าคุณใช้แชมพูของเรานะครับ แล้วผมติดเป็นสีม่วงมากจนเกินไป แสดงว่าคุณใช้เกินปริมาณนะครับ ถ้าเราใช้อย่างพอดีนะครับ สีของเราก็จะออกมาสวย จำไว้เลยนะครับว่าถ้าใช้น้อยไป สีผมก็จะออกมาดูหมองดูเหลือง แต่ถ้าเราใช้เยอะไป สีผมอาจจะติดม่วงเล็กน้อย แต่ไม่ต้องตกใจครับ เดี๋ยวสีก็จะหลุดออกไปเอง ดังในปอยผมนี้นะครับ พี่ไอด้าแช่ปอยผมเอาไว้แค่ประมาณไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ เห็นไหมครับ สีมันก็จะค่อยๆกินลงไปจากสีเหลืองอ่อนนะครับ กลายเป็นสี silver ขึ้นมาทันที แชมพูสีม่วงของเราเห็นไหมครับ ว่าสีจะติดเฉพาะคนที่ทำสีสว่างเท่านั้น คนที่ทำสีสว่างน้อยลงมาตั้งต่ำตั้งแต่ระดับเบอร์หกลงไปเนี่ยนะครับ จะไม่ได้ผลอะไร เพราะฉะนั้นใครที่ทำสีสว่าง ใครที่ทำสีเปิดผมขาว ใครที่ทำสีบลอนด์สว่างเป็นสายฝออะไรทั้งหลายแหล่ สามารถใช้แชมพูของพี่ไอด้าได้ครับ รับรองว่าคุณลูกค้าจะต้องชอบ และถ้าใช้เป็นประจำสีผมจะต้องสวยแน่นอน ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าใครสนใจนะครับ กดที่ตะกร้าได้เลย